แม่ทัพกุ้งพูดเองจากปากนิสัยแท้จริงพลโทวีรยุทธ์รักศิลป์แม่ทัพภาค 2 หลังรบศึกเขมร5วัน5คืนก่อนดร.มัลลิกาพูดถึงบิ๊กเติ่งแม่ทัพภาค 2 ได้ใจคนทั้งประเทศต้องบอกเลยนะคะว่าจากกรณีเมื่อวันที่ 14 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะทางด้านของพลโทบุญสิน พาดกลางที่ปรึกษาผบ.ทบ.และอดีตแม่ทัพภาค 2 นะคะหรือว่าบิ๊กกุ้งค่ะมีการออกมากล่าวถึงพลโทวีรยุทธ์รักศิลป์แม่ทัพภาค 2 นะคะเพื่อนรักตท.26 ค่ะที่โดนทัวร์ลงนะคะว่าเป็นสหายร่วมรบและบัญชาการศึกสมรภูมิชายแดนไทยกัมพูชาตลอด 5 วัน 5 คืนที่ผ่านมาค่ะโดยเรื่องนี้นะคะต้องบอกว่าหลังจากบิ๊กเติ่งค่ะมีการโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไปพอสมควรเนี่ยด้านแม่ทัพกุ้งก็มีการออกมากล่าวนะคะมีการกล่าวว่าพลโทวีรยุทธ์นั้นเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมรบกันมาเขานั้นเนี่ยอาจจะเป็นคนที่พูดน้อยแต่พูดแล้วเนี่ยทำจริงเป็นคนที่หนักแน่นแล้วก็ทำงานตามระบบระเบียบของกองทัพอย่างชัดเจนผมเนี่ยรู้จักตั้งแต่วันแรกที่เข้ารับราชการทหารเขาคือนักรบอีสานใต้ที่ต่อสู้เพื่อชาติอย่างต่อเนื่องผมมั่นใจในตัวเพื่อนผมและมั่นใจว่าผมเลือกคนไม่ผิดมอบหมายให้เขาปฏิบัติหน้าที่แม่ทัพภาค 2 ต่อจากผมด้วยหัวใจของนักรบผู้ภักดีต่อแผ่นดินซึ่งบอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้ค่ะทางด้านของแม่ทัพกุ้งนะคะอดีตแม่ทัพภาคที่2เนี่ยบิ๊กกุ้งค่ะก็มีการออกมาพูดถึงเพื่อนรักนะคะมีการยืนยันนิสัยที่แท้จริงจากตนเองค่ะว่าบิ๊กเติ่งค่ะมีการรับไม้ต่อด้วยหัวใจของนักรบผู้ภักดีต่อแผ่นดินค่ะซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะขณะที่เรื่องนี้ค่ะต้องบอกว่าทางด้านของดร.มัลลิกาเองเนี่ยก็ก่อนหน้านี้มีการออกมาพูดถึงบิ๊กเติ่งเอาไว้ด้วยเหมือนกันนะคะโดยทางด้านดร.มัลลิกาค่ะก่อนหน้านี้มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ทหารบางส่วนนะคะที่เก่งในการรบแต่ว่าขาดทักษะการสื่อสารทำให้ประชาชนนั้นเนี่ยขาดความศรัทธาและดร.มัลลิกามีการเรียกร้องนะคะให้ประชาชนเนี่ยให้กำลังใจแม่ทัพภาคที่ 2 คนใหม่ก็คือบิ๊กเติ่งค่ะแล้วก็แม่ทัพภาคที่ 1 คนใหม่ก็คือบิ๊กไก่ค่ะพร้อมทั้งมีการชี้แจงบทบาทของอดีตผู้บังคับบัญชาและก็เน้นย้ำหน้าที่หลักของทหารนะคะก็คือการรักษาผืนแผ่นดินและรักษาชีวิตของลูกน้องซึ่งเป็นการปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญและเจตนารมณ์จอมทัพไทยและก็ประชาชนนะคะดร.มัลลิการะบุว่าหน้าที่ของทหารตามรัฐธรรมนูญเนี่ยคือการปกป้องชาติประชาชนและแผ่นดินศาสนาและพระมหากษัตริย์ไม่ใช่เป็นการอินฟลูเอนเซอร์นักร้องหรือว่านักเจรจาต่อรองโดยเน้นไม่ให้ยึดติดกับ MOU 4344 ที่อาจขัดกับรัฐธรรมนูญโดยช่วงหนึ่งนะคะดร.มัลลิกายังมีการกล่าวนะคะได้ใจคนไทยค่ะว่า ท่านแม่ทัพในกองทั้งหลายเนี่ยกราบเรียนท่านให้ยืนหยัดนะคะแล้วก็มั่นอกมั่นใจท่านเก่งอยู่แล้วแม่ทัพภาคที่1เป็นคนเก่งแม่ทัพภาคที่2เป็นคนเก่งกองกำลังบุรพาเป็นคนเก่งเห็นมาตั้งแต่เด็กเลยแต่ขณะเดียวกันกองกำลังสุรศรีสุระอะไรต่างๆเนี่ยก็เก่งอยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยให้กำลังใจนะคะขอให้พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยเชื่อมั่นในกองทัพภาคที่2และเชื่อมั่นในกองทัพบกของเราทหารทุกคนเนี่ยมีหัวใจเดียวกันก็คือหัวใจที่รักชาติรักแผ่นดินและพร้อมปกป้องประเทศจนถึงที่สุดทั้งแม่ทัพภาคที่2คนใหม่และให้กำลังใจทั้งกองบัญชาการกองทัพภาคที่1ซึ่งก็มีแม่ทัพคนใหม่นอกจากนี้แล้วเนี่ยคือจะไม่นับคนใหม่นะภาค2เนี่ย4จังหวัดตอนบนเนี่ยคือแม่ทัพเติ่งส่วน3จังหวัดข้างล่างเนี่ยที่กำลังมีการไล่คนบ้านหนองจานอะไรตรงนั้นเนี่ยอันนั้นคือแม่ทัพภาคที่1ก็คือชื่อบิ๊กไก่มีบิ๊กเติ่งกับบิ๊กไก่เนี่ยให้ลืมบิ๊กกุ้งก่อนนะตอนนี้เนี่ยบิ๊กกุ้งเนี่ยเป็นราชองครักษ์แล้วแล้วบิ๊กกุ้งเนี่ยก็เป็นที่ปรึกษากองทัพบกเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอยู่คนละคนคนละสนามกันแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยู่ถ้าคุณจะให้กำลังใจเนี่ยมี2แม่ทัพอะไรก็ตามแต่ที่เราขุ่นข้องหมองใจไม่ประทับจิตไม่ประทับใจอะไรต่างๆเนี่ยเราเนี่ยประชาชนเราต้องยึดมั่นในประเทศชาติบ้านเมืองก่อนนะคะแล้วเรื่องนี้ก็ต้องเริ่มต้นจากดร.มัลลิกาก่อนเลยซึ่งทางนั้นก็มีการกล่าวถึงตนเองเป็นต้นนะคะซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะสำหรับคลิปดังกล่าวค่ะที่ดร.มัลลิกามีการกล่าวถึงบิ๊กเติ่งกับบิ๊กไก่เอาไว้นะคะแม่ทัพภาคที่1แล้วก็แม่ทัพภาคที่2ค่ะซึ่งคลิปนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะเราไปชมคลิปพร้อมกันเลยค่ะ
ล่าสุดทหารทุกเหล่าทัพนะคะก็ประกาศยืนหยัดตามเดิมนะคะตามเดิมก็คือตามอะไรคืออย่างนี้ทหารบางคนเนี่ยก็มัวแต่ลบมัวแต่ลบ มัวแต่ลบไม่แต่ลบพอให้พูดมาเลยพูดไม่เป็นพอพูดไม่เป็นปุ๊บหลักไม่แน่พอหลักไม่แน่ไม่แน่วเนี่ยมันก็เลยทำให้ประชาชนเนี่ยนะคะมีความรู้สึกคลายความศรัทธา นะคะล่าสุดเนี่ยแม่ทัพภาคที่2เนี่ยเขาก็รับนะคะนโยบายชัดเจนจากผู้บัญชาการทหารบกอย่างแน่วแน่นะคะวันนี้ดร.มัลลิกาอยากจะบอกว่าอย่างนี้นะคะอยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะคะให้กำลังใจนะคะทั้งแม่ทัพภาคที่2คนใหม่และให้กำลังใจทั้งกองบัญชาการกองทัพภาคที่1ซึ่งก็มีแม่ทัพคนใหม่นะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะคือจำแม่ทัพคนใหม่ไว้นะภาค2เนี่ยนะคะ4จังหวัดตอนบนเนี่ย คือแม่ทัพเติ่งส่วน3จังหวัดข้างล่างที่กำลังมีการไล่คนบ้านหนองจานอะไรตรงนั้นอ่ะอันนั้นก็คือแม่ทัพภาคที่1ชื่อบิ๊กไก่บิ๊กเติ่งกับบิ๊กไก่บิ๊กเติ่งกับบิ๊กไก่มึงลืมกุ้งก่อนกุ้งเนี่ยตอนนี้เนี่ยไปเป็นราชองครักษ์แล้วก็กุ้งเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะคะเขาเป็นที่ปรึกษากองทัพบกละเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเขาอยู่คนละ สนามแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยู่ที่สนามรบเนี่ยถ้าเกิดคุณจะให้กำลังใจเนี่ยมี2แม่ทัพอะไรก็ตามแต่ที่เราขุ่นข้องหมองใจไม่ประทับจิตประทับใจอะไรต่างๆนะคะเราประชาชนเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราต้องยึดมั่นในประเทศชาติบ้านเมืองก่อนนะคะเริ่มต้นจากดร.มัลลิกาเป็นต้น <laughs> เริ่มต้นจากกูนี่แหละเป็นต้นเป็นต้นเป็นใบ โอเคนะคะส่วนขณะเดียวกันเนี่ยรัฐบาลเนี่ยมันก็แบบกงกง คือรัฐบาลจะกงกง แล้วก็หม่งมงนิดหน่อยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดทหารเนี่ยไปฟังนายกทีนึงแล้วก็ไปฟังรัฐดูอ่านรัฐธรรมนูญทีนึงแล้วก็ไปฟังอินฟูต่างๆทีนึงแล้วก็ไปฟังประชาชนอีกทีนึงทหารจะงงว่ากูจะลบยังไงเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่านะคะท่านแม่ทัพนายกองทั้งหลายนะคะพี่ๆทั้งหลายดิฉันคิดว่านะคะอันที่หนึ่งรักษาผืนแผ่นดินอันที่สองรักษาชีวิตลูกน้องสองอย่างนี้ท่านต้องยึดหลักแล้วเมื่อท่านรักษาผืนแผ่นดินกับท่านรักษาชีวิตลูกน้องได้พอท่านประสบความสำเร็จแค่สองอย่างนี้แหละนั่นแหละท่านได้ปฏิบัติตามกฎหมายรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นสูงสุดของประเทศแล้วและนั่นแหละท่านได้ปฏิบัติตามเจตนารมณ์ของท่านจอมทัพไทยแล้วและนั่นแหละท่านได้ปฏิบัติตามเจตนารมณ์ของประชาชนแล้วและนั่นแหละ แม้ว่าการปฏิบัติการของท่านนะคะมันจะนะคะไปขัดหูขัดตาบรรพวกหาผลประโยชน์ตามตะเข็บชายแดนการปฏิบัติการของท่านมันจะทำให้บรรดาพวกทหารแก่ที่ไม่มีวันตุยหรือว่าบรรดาพวกนักการเมืองแก่ที่ไม่มีวันตุยมันจะหาแดกกับผลประโยชน์ตรงนั้นท่านก็อย่าได้เว้นเพราะฉะนั้นท่านเนี่ยจงข้ามสิ่งที่มันเป็นประโยชน์เหล่านั้นไปให้ยึดหลักประเทศชาติบ้านเมืองยึดประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมืองเท่านั้นจบพอท่านทำปฏิบัติเท่านั้นท่านก็จะยึดมั่นสองอย่างยึดมั่นสองอย่างคืออะไรหนึ่งก็คือรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นคนที่สั่งท่านนะคะสูงสุดรัฐธรรมนูญสั่งว่าไงดร.มัลลิการัฐธรรมนูญเป็นกระดาษแต่ไม่มีชีวิตแต่ขณะเดียวกันชีวิตของพวกเราทุกๆคนอยู่ในรัฐธรรมนูญนั้นรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศไม่มีใครสามารถในการที่จะเหนือกว่ารัฐธรรมนูญไม่ว่าบุคคลคนนั้นจะเป็นผู้ใดก็ตามแต่ดังนั้นรัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่าทหารและกองทัพนะคะมีหน้าที่ในการที่จะปกป้องรักษาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แปลว่าอะไรชาติคือมีประชาชนอยู่ในนั้นมีแผ่นดินอยู่ในนั้นดังนั้นท่านจะต้องรักษาอะไรรักษาประชาชนและแผ่นดินนั่นคือชาติขณะเดียวกันศาสนามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความอารยะต่างๆเป็นเรื่องเกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณีความเชื่อมั่นเชื่อถือจิตวิญญาณต่างๆและพระมหากษัตริย์ก็คือสถาบันสูงสุดของชาติและเป็นสถาบันที่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญเช่นเดียวกันดังนั้นเมื่อเราสามารถรักษาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ได้นั่นแหละค่ะหน้าที่ของทหารไม่มีหน้าที่อื่นทหารไม่มีหน้าที่อื่นค่ะที่เสิร์ฟเรื่องเกี่ยวกับการที่จะต้องรักษาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เท่านั้นค่ะท่านไม่มีหน้าที่อื่นท่านไม่มีหน้าที่เป็นอินฟูท่านไม่มีหน้าที่เป็นนักร้องท่านไม่มีหน้าที่นะคะเป็นนักเจรจาต่อรองท่านไม่ได้มีหน้าที่ค่ะท่านมีหน้าที่แค่รักษาผืนแผ่นดินถึงแม้ว่านะคะภายใต้ MOU 4344 ที่เรายังไม่ได้ยกเลิกนั่นน่ะมันพยายามที่จะให้ท่านเนี่ยเป็นนักเจรจาต่อรองแต่ว่าท่านขาเดี๋ยว MOU 4344 เดี๋ยวมันก็ยกเลิกแล้วค่ะแต่แม้ไม่ยกเลิกท่านก็อย่าถือมันเป็นสารตะเพราะถ้ายึด MOU ไม่ยึดกฎหมายรัฐธรรมนูญพวกเราประเทศชาติมันจะชิบหายค่ะท่านขาแต่นะคะดิฉันจึงกราบเรียนนะคะท่านแม่ทัพนายกองอลองตองแต่งทั้งหลายนะคะว่ากราบเรียนท่านให้ยืนหยัดนะคะแล้วก็มั่นอกมั่นใจท่านเก่งอยู่แล้วแม่ทัพภาคที่1เป็นคนเก่งแม่ทัพภาคที่2เป็นคนเก่งกองกำลังบูรพาเป็นคนเก่งเห็นมาตั้งแต่เด็กเลยแต่ขณะเดียวกันกองกำลังนะคะสุรศรีสุรอัตต่างๆก็เก่งท่านก็เก่งหมดกองกำลังสุรนารีก็เก่งหมดไงแต่ละคนก็เก่งและทหารเกณฑ์น้องๆก็เก่งและทหารเกณฑ์เนี่ยเขาจากบ้านจากลูกจากเมียไปตั้งนานแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราไม่เผด็จศึก เอาปราสาทเราคืนมาเราไม่ประเด็จศึกเอาหมู่บ้านเราคืนมาเนี่ยทหารเกณฑ์มันก็คิดถึงเมียนะท่านเพราะฉะนั้นมันก็แบบว่าเป็นทหารอลองตองแต่งเหมือนกันมันก็คิดถึงเมียนั่นคิดถึงเหล้าขาวคิดถึงเมียคิดถึงเบียร์อะไรเงี้ยมันก็คิดถึงนะท่านเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะอยู่นานท่านก็จะต้องดูแลนะคะความเป็นอยู่ของลูกน้องนะคะให้มันดูมีสุขภาพดีจิตใจดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะและขณะเดียวกันเนี่ยแล้วลูกน้องเห็นไหมคะแม่กองกำลังบูรพานะคะ คุณพี่พลตรีเบนเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ลูกน้องก็ล้าก็เลยเปิดเสียงหมาหอนไปเลยพอลูกน้องล้าแกก็เลยเปิดเพลงให้ฟังเปิดเสียงหมาหอนให้ฟังเปิดเสียงเปรตให้ฟัง แกบอกว่าลูกน้องจะได้ตื่นเต้นแกว่างั้นนะแกบอกว่าแกไม่ได้เจตนาในการที่จะเปิดใส่รูหูของบรรดาประชาชนชาวกัมพูชานะคะ แกไม่ได้เจตนาจะเปิดเสียงเปรตใส่หูชาวกัมพูชานะคะ
ท่ามกลางชาวเน็ตนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์วิจารณ์ค่ะและก็ให้กำลังใจทหารแนวหน้าของเรากันอย่างต่อเนื่องนะคะอย่างไรก็ตามค่ะสำหรับเรื่องราวสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะคะเรื่องราวนี้เราก็ต้องติดตามเรื่องนี้กันอย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะทั้งนี้นะคะมีความอัปเดตอย่างไรค่ะที่บริเวณชายแดนนะคะไทยนิวไม่พลาดนำเสนอคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์ค่ะ